ปีใหม่นี้มาร่วมกันหยุดความสูญเสียและเปลี่ยนให้เป็นความปลอดภัยด้วยวินัยและน้ำใจของทุกคน
ปีใหม่นี้ขับรถดีๆนะครับ
อายุมากแล้วยังไม่รวย จะวางแผนเพื่อวันข้างหน้าอย่างไรดีหนอ ปรึกษา 081-955-3625 เห็นข่าวอุบัติเหตุแล้วใจหาย ถ้าเราเป็นอะไรไป ครอบครัวจะอยู่ยังไง ปรึกษา 081-955-3625 ป่วยบ่อยอย่างนี้ ชีวิตมีความเสี่ยง กลัวต้องจากไปกระทันหัน ทิ้งภาระให้คนข้างหลัง ปรึกษา 081-955-3625 ซื้อของที่มีประกันก็อุ่นใจ ชีวิตเราล่ะ จะมีอะไรประกันว่าเราและคนในครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขตลอดไป ปรึกษา 081-955-3625 พ่อประสงค์จันจำปา สำนักงาน AIA ถนนเลี่ยงเมือง หลังบิ๊กซีอุบล ใกล้ๆสี่แยกดงอู่พึ่ง เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไปยูพาร์ค สุดยอดร้านอาหารเด็ดของเมืองอุบล มารวมอยู่ที่นี่ เช่น แซบซอย 9 บุฟเฟ่พลยางคำ ส้มตำถาด 2499 ชาบูอินดี้ ร้านเนื้อย่างเกาหลี อุ๋งอิง กุ๋งกิ่ง ที่จอดรถสะดวกสบาย บรรยากาศร่มรื่น กินเสร็จมีที่ช้อปปิ้งได้ตามใจ ยูพาร์ค ถนนชยางกูล แยกวนารม เปิดบริการ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไป ยูพาร์ค 091 019 0019
โอ้โห ข้าวกะเพราหมูเนี่ยนะ ถ้าได้กินกับไข่ยางมะตูมอ่ะ อร่อยฟินเฟอร์เลยอะ
รู้ได้ไง
เคล็ดลับความอร่อยค่ะ ไข่ยางมะตูมที่เซเว่นอีเลฟเว่นกับข้าวกะเพราหมู
ไปเซเว่นกัน
ลงตัวเลย ไข่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกินกับอะไรก็อร่อย
ช่วงนี้เรายังคงจะมีการนำเสนอเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆ แม้ว่าจะผ่าน 7 วันอันตรายไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังได้ยินเสียงรถพยาบาล เสียงหวอ
อื
ดังตลอดเลยนะ
เหรอฮะ
ค่ะ แต่ว่าไม่
ดังยังไงฮะใต้แน่ใต้แน่
แน่ใจแต่ออกมาทำนองนั้น <laughs> นะคะ
ถ้า รถตำรวจนี่จะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนก็ว่ากันนะฮะ
อยู่ไหนหาไม่เจอสักทีหรือเปล่า เอาไม่ใช่ <laughs> นะคะแต่ว่ายังไงในส่วนของรถพยาบาลอะไรต่างๆนี่นะคะ
ครับ
ก็ยังคงย้ำว่าถ้าเกิดว่ามีรถพยาบาลวิ่งรถกู้ภัยผ่านเนี่ย ช่วยหลีกทางหน่อยเถอะ
ต้องหลบต้องหลบเลย
ช่วยหลบหน่อย ช่วยหลีกทางหน่อย
พอได้ยินปั๊บเนี่ยผมจะหันทันทีเลยนะ
อยู่ตรงไหนใช่ไหม
เฮ้ยอยู่ทางไหนอยู่ทางเราว่าเอ้ย
เราจะได้หลบอืม
หลบเลยฮะรีบ หลบเลย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าในนั้นเนี่ย ทุกคนนี่เหมือนพี่น้องกัน
เกิด ใช่
ถ้าเกิดเขาช้าไปวินาทีเดียวแล้วเขาเสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะเราว่ามัวแต่เออหาที่ไปเอาเองนะแซงไปอย่างเงี้ยโอ้โห
โอกาส ไม่รู้มีจริงไหม <chuckles> ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ฝากย้ำนะคะว่าช่วยหลบหน่อยก็แล้วกันเนาะนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะก็
ครับ
เรื่องของอุบัติเหตุซึ่งเราก็จะมีอาสาสมัครช่วย
คุณธนโชติ นะฮะ
รายงานทุกวันเลยนะคะ
วันนี้ก็มาในสายของเราแล้ว
มาแล้วใช่ไหมคุณไก่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์สุชัยสวัสดี
ค่ะ
ลาสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับคุณไก่ธนโชติ บริษัทกลางสาขาอุบลราชธานีผู้จัดการบริษัทกลางนะครับอุบัติเหตุที่ผ่านมาในรอบ24ชั่วโมงเป็นยังไงบ้างครับคุณไก่ครับ
ผม ครับ ก็24 ชั่วโมงอุบัติเหตุนะครับ มีหนักอยู่รายหนึ่งนะครับ ที่มาจากน้ำขุ่น
อืม
นะครับก็ว่า
ที่ไหนนะคะโรงพยาบาลน้ำขุ่นเหรอคะ
น้ำขุ่นครับเป็นอุบัติเหตุรถ
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์ล้มเองที่บ้านตาโองนะครับ
ค่ะ
ครับ
เหล็ก คือตอนนี้ก็คือรอญาติมารับนะฮะอยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับชื่อนายสวน
ครับ
ดอนเมืองพรหมนะครับ อาการหนักนะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับในฝน
ครับ เกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับ
ชื่ออะไร
ครับชื่อไม่ครับชื่อครับ
ชื่อนายสวน
สวน
สวน
ดอนเมืองพรหมครับผม
สวนดอนเมืองพรหม
สวนฮะสวน
ครับ
สวนสวนครับ
ค่ะ
ครับ
เมืองพรหมนะครับ เกิดเหตุตอนทุ่มครึ่งนะครับ อุบัติเหตุ
อืม
รถมอเตอร์ไซค์ล้มเองนะครับ
ครับ
ที่บ้านตาโองตำบลขี้เหล็ก
อืม
นะครับอำเภอน้ำขุ่นนะครับนี้สาหัสครับก็
ครับ
แพทย์ให้ญาติทำใจแล้วนะครับ
โอ้โ
อ๋ออัน
ตอนนี้แหละ
ห
นี้คือที่บอกว่ารอญาติมารับเนี่ยก็คือเหมือนให้ญาติมาทำใจเหรอ คุณไก่
ใช่
อื
ก็คื
อ๋อ
ม
อหมดทางรักษานะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ทางการแพทย์ครับสมองกระทบกระเทือน
โอ
ก็จะฝากเรื่องหมวกนะครับ
้
ครับ
ค่ะ
เรื่องหมวกเรื่องเมาเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ขอแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ หลังจากเราสรุปตัวเลข7วันอันตรายไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกจะมีเพิ่มมาอีก3รายที่ทราบนะฮะ
อ้าว
โอ้หลัง7วันอันตรายมีเพิ่มมาอีก3รายหรือ
คือ มีเคสที่เกิดเหตุที่อำเภอตะการนะครับ
อันนี้เกิดในช่วง
ค่ะ
วันแรก
7 วันอันตรายใช่ไหม
ช่วงวันแรกๆแต่คนขับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ไม่ฝ้ายทีนี้คนผู้โดยสารครับมาเสียเพิ่มครับ
โอ
อ๋อ
นะครั้บ
เสียเพิ่มอีก
เสียเพิ่มเติมนะครับ
อืม
เสียหลัง7วันหนึ่งรายทีนี้ในและอีกเคสหนึ่งก็เคส ที่โขงเจียม
ค่ะ
ครับ
เคสที่สามีขับรถ ชนภรรยานะครับ
ครับ
อ้าว
คือสาเหตุนี้เป็นเพราะรถเนี่ยเป็นรถของลูกสะใภ้ของคนขับ นะครับพอดีกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงปีใหม่แล้ว สามีเนี่ยไม่ได้คุ้นเคยกับรถนะครับเป็นรถปิกอัพนะครับแต่เป็นดัดแปลงนะครับ
ครับ
เป็นรถเกียร์อัตโนมัติ
ครับ
นะครับ ก็ภรรยาก็อยู่หน้ารถเขาคุยทำอะไรกันนี่แหละ
ครับ
อืม
ก็สามีก็เลยขึ้นไปขับบนรถแล้วก็ ด้วยความที่ไม่ชำนาญก็ พุ่งไปชนภรรยานะครับ
โอ
ไอ้ย
้
ครับเลือดออกในช่องท้องนะ
า
โอ
ครับที่โครงหักเชิงกรานหัก
้
ครับอันนั้นคือเหตุที่เราไม่ได้นับนะครับแต่เสียชีวิตเพราะว่าไม่ได้เกิดบนถนนหลวงนะฮะเกิดเหตุ
อืม ค่ะ
โอ้ใช่ครับ
ในบ้านนะครับ
อันนี้โขงเจียมเหรอฮะ
ใช่ของเจียมครับแล้ว
อืม
อันนี้
ก็
เกิดเมื่อวานเหรอครับคุณไก่
ค่ะ
อ๋อไม่ครับในช่วง 7วันอันตราย
ตั้งแต่ช่วงแรกๆใช่ไหมคะ7 วันอันตราย
โอ้7 วันอันตราย
2 ฮะ
อืม
คืออันนี้ผมแจ้งเพิ่มเติมมานะครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกรายก็วันที่ 5นะครับเป็นอันนี้ทางโรงพยาบาลแจ้งนะครับเป็นคนขับ
อีกศพหนึ่ง
รถหมดสามล้อเครื่องนะครับชนกับรถเก๋ง
ครับ
ตัวนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียด ว่าที่ไหนนะครับ
อืม ครับ
ว่าเสียชีวิตเพราะว่าเขาได้จ่ายเงินค่ารักษาเองเพราะรถ ก่อนเสียชีวิตไม่มีพรบนะ
ไม่มีพรบ
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้เป็น3รายก็น่าจะรวมแล้ว13รายนะครับ
13รายเลย
เท่าที่มีข้อมูลนะครับครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ทีนี้ก็เมื่อคืนเนาะมีอุบัติเหตุซึ่งผมคิดว่าก็เกี่ยวข้องกับเรานะครับ
ครับ
เป็นแต่เกิดเหตุที่โคราช
ที่โคราชนะฮะครับ
ใช่ไหมครับที่โคราชเนาะ
ที่เป็นรถโดยสารใช่ไหมคะ
เป็นอุบัติเหตุ ซึ่งใช่ครับ
กับรถตู้
เป็นรถตู้รถทัวร์แล้วรถปิกอัพ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็คือลักษณะการเกิดเหตุเนี่ย ฝนตกถนนลื่นนะครับ
อืม
ก็มีรถปิกอัพนะครับ บรรทุกข้าวสารนะครับเสียหลักข้ามเกาะ
ค่ะ
ไปชนกับรถตู้นะครับรถตู้เป็นทะเบียนศรีสะเกษนะครับ
ครับ ครับ
อืม
และทำให้กระสอบข้าวสารเนี่ยกระจัดกระจาย
โอ้ ครับ
พื้นถนนนะครับ
ค่ะ
ก็พอดีมีรถของจากอุบลนะครับกรุงเทพอุบลผ่านไปพอดีแต่โชคดีที่ว่ารถไปด้วยความคงไม่ใช่ความเร็วสูงนะครับเนื่องจาก
อืม
ก็ไปชนที่กระสอบเท่านั้นเองในรถทัวร์นี่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ครับ
อาจจะเจ็บเล็กๆน้อยๆแต่ว่าในรถตู้นี้เสียชีวิตถึง3คน
โอ้โฮ
โอ้
เสียชีวิตถึง3คนนะครับซึ่ง
ครับ
ผู้เสียชีวิตเนี่ย ยังไม่ทราบที่อยู่นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ทราบว่าชื่อนางสุพรรณแก้วคำแก้วดำนะฮะ
ครับ
อายุ53ปีนะครับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสีคิ้วนะครับ นางสุพีศรีรัตดานะครับอายุ45ปีอันนี้ก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลสีคิ้วนะครับ
ครับ
แล้วก็รายสุดท้ายนายบุญล้นเนื้อทองอายุ27ปี เสียชีวิตที่โรงพยาบาลสีคิ้วเช่นกันนะครับนอกจากนี้ยังมีคนเจ็บอีก8รายครับอีก8รายเยอะจริงๆ
อืม โอ้โฮ ครับผม
อันนี้เป็นรถตู้โดยสารจากไหนไปไหนอะคะคุณไก่
ตอนนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับเพียงแต่ทราบว่าเป็นทะเบียนศรีสะเกษนะครับอันนี้
อืม อ๋อ
ในส่วนของข้อมูลเนี่ยเป็น ศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุนะครับ บริษัทกลางประจำกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.นะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่นั่งอยู่กับปภ.พอเกิดอุบัติเหตุปั๊บก็จะเก็บข้อมูลนะครับอุบัติเหตุจากทางพนักงานสอบสวนจากโรงพยาบาลนะครับจากเครือข่ายมูลนิธินะครับข้อมูลนี้ณปัจจุบันมียังมีเท่านี้อยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตนี่น่าจะเป็นคนศรีสะเกษหรือเปล่าครับ
ยังไม่แน่ใจนะครับว่าใช่ศรีสะเก
หรือไม่มีข้อมูล แต่ทะเบียนรถของรถตู้นี้เป็นศรีสะเกษถูกไหมฮะ
ษเป็นทะเบียนศรีสะเกษครับ
โอ้งั้นพี่น้องชาวศรีสะเกษนะฮะต้องถามญาติๆดู
อืม ก็น่าจะ ค่ะ
300266ศรีสะเกษนะครับ
อืม
ครับ30266ศรีสะเกษนะฮะ
0266ศรีสะเกษครับ
320266
020266 ศรีสะเกษ
30266 ศรีสะเกษครับ
ค่ะค่ะ
รถตู้ศรีสะเกษส่วนรถทัวร์ไปจากอุบลนะครับ
ครับ ครับผม
อืม
แล้วก็ไปชนรถของโคราช
ค่ะ
รถที่ทำให้ ปิกอัพนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เหตุเมาเหตุง่วงเหตุอะไรยังไม่ทราบ
สาเหตุก็ยังไม่ทราบเหรอคะ
สันนิษฐานเป็นถนนเปียกลื่นนะครับ
โอ้ถนนลื่น
อ๋อฝนตก
ที่ รถยนต์บรรทุกวิ่งข้ามเกาะ
ครับผม
ชนรถตู้ชนเข้าตรงกลางลำรถตู้นะครับ
เสียหลัก
ค่ะ
สาเหตุเนี่ยพนักงานสอบสวนคร่าวๆสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากสภาพถนนที่เปียกลื่นนะครับเนื่องจากฝนตกหนัก
ครับ
ครับทั้งนี้ก็ต้องรอการสอบสวนเพิ่มเติมอีกนะครับยังไม่สรุปเป็นเพียงข้อสันนิษฐานนะครับเพราะว่าในที่เกิดเหตุ
ค่ะ
ครับ
ฝนเพิ่งตกนะฮะตกหนักครับ
อืม
ฮะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
เอาละครับขอบคุณมากครับ
ก็
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณไก่ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณไก่ธนโชตินะครับ
ก็ต้อง ค่ะแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่สูญเสียอีกครั้งหนึ่งนะคะ3รายที่โดยสารมากับรถตู้โดยสารทะเบียนจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะ
ครับ
300246
ครับ
ค่ะของศรีสะเกษนะคะรถตู้นะคะก็มีนางสุพรรณแก้วดำนะคะนางสุพีศรีรัตดาแล้วก็นายบุญล้วนเนื้อทองค่ะที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นผู้โดยสารมากับรถตู้คันดังกล่าวนะคะ
ใครที่ฟังจากศรีสะเกษแล้วก็พอรู้จัก3ท่านนี้ก็โทรมาแจ้งหน่อยก็ดีนะครับว่า บ้านอยู่แถวไหนยังไงเนี่ยเคยรู้จักแล้วก็เขารู้หรือยังในครอบครัวเขาทราบเรื่องนี้หรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
045242694 นะครับ
สอศักยนต์ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP แห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP มาตรฐานและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี มีให้คุณเลือกทั้งชุด VIP และชุดประหยัดด้วยช่างที่มีความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ยาวนานกว่า 20 ปี มีบริการหลังการขายที่จะทำให้คุณวางใจได้ สาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่ 3 แยกทุ่งศรีเมือง ตรงข้ามศาลแขวง สาขา 2 ก่อนถึง 4 แยกทางไปเรือนจำ สอบถามคุณแอร์ โทร 080 002 5465 หรือ 045 241 219
วันนี้ช่างน้อยช่างใหญ่ชอบใจ ยิ่งคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านหรือเจ้าของโครงการ มั่นใจในมาตรฐานสินค้า ถ้ามาใช้บริการที่เมืองวัสดุ เมืองวัสดุ ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร สินค้ามาตรฐานของ SCG คอตโต้หลังคาเหล็กไลออน สวยทนติดตั้งง่าย ประตูม้วนบานเลื่อนบานสวิง ตะแกรงไวเม็ดเหล็กคานไวแฟรงและสุขภัณฑ์ห้องน้ำกระเบื้องปูพื้นมุงหลังคา สีทาบ้าน พร้อมวัสดุก่อสร้างอย่างอื่นครบวงจร คิดจะสร้างบ้านคิดถึงเรา เมืองวัสดุ 208 หมู่ 9 ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมืองวัสดุหาง่ายๆ ตั้งอยู่ติดถนนสายวารินศรีสะเกษโทร 045-208-500
ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล Big Buy รับชำระฟรีสำหรับค่าโทรศัพท์ True Move True Online และ True Vision และพิเศษสุด ค่าน้ำค่าไฟ โทรศัพท์ TOT บัตรเครดิต KTC UOB BBA EON Easy Buy ประกันภัย ประกันชีวิต และอื่น ๆ แค่บิลละ 5 บาท ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล
ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ประสิทธิภาพเหนือกว่าด้วยน้ำมันตัวใหม่ไฮดีเซล น้ำมันประสิทธิภาพสูง ราคาเบา สะดวกสบายด้วยร้านมินิมาร์ทสะดวกซื้อ ร้านกาแฟอินทนิน ที่มีกลิ่นหอมละมุนละไม รสชาตินิ่มนวล ด้วยสูตรเฉพาะของอินทนิน ร้านคาแคร์ที่พิเศษด้วยระบบเคลือบสีฟิล์มแก้วแท้ๆจากแม็กไกวส์ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท ใกล้โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง